ก็จบไปแล้วสำหรับการ reaction พิษรัก EP ที่ 6 คือต้น EP ก็อาจจะทำให้ฉันหงุดหงิดบ้างอะนะ เพราะว่าเยน้ำเนี่ย โซน่ารำคาญเกิน แล้วก็ฉันเหนื่อยกับเยน้ำมากคือฉันว่าเยน้ำเป็น feel ห่วงก้างเยน้ำไม่ได้รักเยแพทจริงหรอก ไม่เคยรักด้วย แต่ feel เหมือนจะเสียเยแพทไปให้เยเปมแล้วไง แล้วซึ่งเยน้ำก็ไม่ได้ชอบเยเปมอยู่แล้วด้วย ก็เลยห่วงก้างเยแพทขึ้นมา แล้วก็ส่งคลิปไปให้เยเปมบ้าบอมมากหลายคลิปส่งไปอะไรขนาดนั้น แล้วประเด็นน่ะนะ เธอก็ส่งไปเถอะ แต่ด้วยความที่ลูกสาวของฉันเนี่ยฉลาด เรียนหมอ เป็นนักไวโอลิน และสวย ชีคิดได้ว่าเธอปั่น อะทำให้เยเปมกับเยแพทเนี่ยทะเลาะกันเล็กน้อยในตอนต้นแรก แต่ก็เข้าใจพอเป็นดราม่ากรุบกริบนะคะ แต่ด้วยความที่ยายแพทและยายเปมเนี่ย มี คนแนะนำมีคนรอบข้างที่ดีมากเนาะฝั่งยายเปมเนี่ยจะเป็นพี่สิตา ส่วนฝั่งยายแพทจะเป็นพี่ทิชา ต้องขอบคุณสองคนนี้มากๆตั้งแต่ EP ที่แล้วแล้ว แล้วก็ EP นี้ก็ยัง performance เลิศเหมือนเดิม ให้คำปรึกษาได้ดีมากทั้งสองคนเลย แล้วคราวนี้สองคนนี้ก็ feel เริ่มคิดได้แล้วก็มาปรับความเข้าใจกัน แล้วคราวนี้ยายน้ำก็ยังไม่เลิกตอแยกับยายเปมจนยายเปมเนี่ยต้องมาปรึกษายายโบแล้วก็ยายแทน ซึ่งสองคนนี้บอกเลยว่าตัวเด็ด ตัวเด็ดมาก นี่ถ้ายิ่งปรึกษาพี่ดิชาอีกคนนึง ถ้ายายเปมกับพี่ดิชาแบบสนิทหรือรู้จักกันแล้ว เอ้ย ยายน้ำไม่รอดแน่จ้ะแต่นี่ มีแค่ยายโบกับยายแทนแค่สองคน โอ้ยก็จัดการยายน้ำได้อยู่หมัดเป็นไงสองคนนี้นะวางแผนกันให้ยายแพทเนี่ยมาเห็น ความร้ายกาจ <laughs> ความร้ายกาจของยายน้ำเนาะที่ร้านกาแฟ เฮ้เป็นไงล่ะ คราวนี้แหละยายแพทก็รู้แล้วว่ายายน้ำเนี่ยเป็นคนยังไง เนาะว่าบ้านางบ้าขนาดไหน แล้วก็แบบยายโบก็ให้ยายแพทดูด้วยว่านี่แหละ คือตัวจริงของเพื่อนเธอเพื่อนเธอส่งอะไรมาให้ยายเปรมนักหนา เห็นไหมตั้งเยอะแยะ ไม่แปลกที่ยายเปรมจะหึง แล้วยายแพทก็เข้าใจยายเปรมด้วยเนาะแล้วตอนนี้ยายแพทนี่คือสาปส่งยายน้ำมากแล้วอย่ามารู้จักกันอีก feel ยายน้ำตอนนี้เริ่มเหมือนคนบ้าขึ้นทุกวันแล้วเนาะสติ ชีเริ่มหลอนแหละอันนี้น่ากลัวมาก <laughs> คือยายน้ำตอนนี้เหมือนหมาจนตอกทำอะไรก็ได้ทั้งหมดยายแพทยายเปรมตอนนี้คือรักกันหวานฉ่ำจนกระทั่ง ยายพี่วัดจ้ะ มาบอกพ่อกับแม่ยายเปรมว่ายายเปรมผิดเพศชอบผู้หญิง คืออะไรไม่เข้าใจ ความคิดชายแท้มาก แต่อุ้ยแต่พอพ่อแม่ยายเปรมเนี่ย ได้ยินที่พี่วัดพูดหรือดูรูปอะไรแล้วก็ไม่เห็นเป็นไรปะพ่อเนี่ยฉันเดาไม่ได้แต่ฉันว่าแม่เนี่ย แค่ตกใจเล็กน้อยแต่ว่าไม่ได้ว่าอะไรคือแม่เนี่ยยังไงก็ได้เพราะว่าแม่น่ะรักยายเปรมมาก แต่ว่าพ่อเนี่ย พ่อน่าจะผิดหวังเล็กน้อยแต่ก็คงไม่ได้อะไรมากแต่อย่างน้อยพ่อกับแม่ยายเปรมก็คือตอนนี้เกลียดยายพิวัตรเข้าไส้แล้วแล้วหลังจากนั้นยายวัดก็คือจะปล่อยรูปหรอ ฉันคิดว่ามันใช้ได้หรอวิธีนี้ ฉันว่าไม่ฉันว่าถึงปล่อยรูปตอนนี้ก็ไม่อะไรหรอกเพราะตอนนี้สังคมก็คงเปิดแล้ว มันจะมีดราม่าอะไรคือยังไงจะพาดหัวข่าวอะไรหรอยายแพทนักแสดงสาวชอบผู้หญิงด้วยกันงี้หรอ ฉันว่าคงไม่มีดราม่าอะไรหรอกมั้งหรือเปล่า ไม่รู้สิว่า EP หน้าจะเกิดอะไรขึ้นแต่ได้ข่าวแว่วๆว่า EP 8มันจะดราม่าหรอ ไม่รู้มีคนบอกฉันมาแต่ว่าฉันยังไม่เชื่อเพราะว่าเรื่องนี้ถึงจะดราม่าแต่ก็ที่จากฉันดูมาตั้งแต่ EP แรกถึงจะดราม่าก็ดราม่าแป๊บเดียวแล้วคืนดีกันในตอน ไม่ก็ดราม่าท้าย EP แล้วไปคืนดี EP หนึ่งเขาไม่ดราม่ายาวหรอก <laughs> ปลอบใจตัวเองเนาะโอเคก็จบไปแล้วสำหรับการ reaction พิษรัก EP ที่ 7 EP ที่ 8 เดี๋ยวถ่ายพรุ่งนี้เหมือนเดิมทุกคนโอเคจ้าบ๊ายบาย